สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพราะหนึ่งไลค์ของพวกท่านมีความหมายเป็นอย่างยิ่ง เปิดโฉมแบ็คขวาทีมชาติไทยรับมือกับ ยู เอ อี และซีเรียในช่วงฟีฟ่าเดย์ว่ามีใครกันบ้าง คนแรกเป็นนิโคลัส มิเคลสันลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จากสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์กสำหรับนิโก้เคยติดเยาวชนทีมชาตินอร์เวย์มาแล้วทุกชุดตั้งแต่ ยู สิบหก ถึง ยู ยี่สิบเอ็ด โดยเจ้าตัวติดเยาวชนทีมชาตินอร์เวย์รุ่นเดียวกับเอริงเบลฮาแลนด์สำหรับนิโก้เคยติด ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติไทยมาแล้วสามนัด ในส่วนของทีมชาติไทยชุดใหญ่เจ้าตัวยังไม่เคยติด และฤดูกาลนี้เจ้าตัวเป็นตัวหลักของสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ คนที่สองเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสำหรับผู้กองต้นถ้าไม่ได้รับอาการบาดเจ็บจะเป็นตัวเลือกแรกของทีมชาติไทย คนต่อมาเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี โดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงให้กับทีมชาติไทยในฟุตบอลอาเซียนคัพที่ผ่านมา โดยฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับการท่าเรือไปแล้ว สิบสาม นัดยิงไปหนึ่งประตู และคนสุดท้ายเป็นสันติภาพจันทร์หง่อมจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ถึงแม้ บี จี จะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีในฤดูกาลนี้ แต่ผลงานส่วนตัวของแข้งวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ถือว่าใช้ได้ ส่วนตัวผมแล้วเสียดายฟิลิปโรเลอร์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ในรายของแบ็กซ้ายมีตัวละครลับที่น่าสนใจหนึ่งคนเป็นเอริกคานจากสโมสรอาคูสในลีกเดนมาร์ก ในรายของเอริกคานเจ้าตัวเคยติดเยาวชนทีมชาติสวีเดนมาแล้วทุกรุ่นสำหรับเอริกคานเจ้าตัวเคยถูกมาดามแป้งทาบทามมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มาแล้ว แต่เจ้าตัวติดภารกิจรับใช้ทีมชาติสวีเดนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด โดยทีมชาติไทยของพวกเราจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนา โดยวันที่ ยี่สิบห้า มีนาจะพบกับทีมชาติซีเรีย และวันที่ ยี่สิบแปด มีนาจะพบกับทีมชาติ ยู เอ อี โดยทั้งสองเกมของทีมชาติไทยจะเตะกันที่ ยู เอ อี เปิดสามทางเลือกอนาคตชนาธิปในซีซั่นนี้กับคาวาซากิฟรอนทาเล่ ทางเลือกแรกสู้ต่อไปจนจบเลกแรก แม้จะได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างก็ตาม เลกสองค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะย้ายหรือไม่ย้าย เพราะมีหลายทีมในเจลีกให้ความสนใจในตัวเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยรายนี้ ทางเลือกที่สองคือย้ายไปวิสเซลโกเบเพื่อไปสืบทอดตำแหน่งแทนอันเดรส อินเนสตาที่กำลังจะหมดสัญญากับทีม ถ้าชนาธิปย้ายไปโกเบอย่างน้อยชนาธิปจะได้เล่นเคียงคู่กับอินเนสตาอยู่ครึ่งฤดูกาล และทางเลือกสุดท้ายคือย้ายไปลีกกาตาร์ตามรอยรุ่นพี่ของทีมอย่างโชกุทานิกุจิ หลังจากมีข่าวว่าอัลรายานยอดทีมจากลีกกาตาร์ให้ความสนใจในตัวชนาธิปสงกระสิน แล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ